เพื่อนๆทุกคนครับ ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟัง เกี่ยวกับคนโง่ คนฉลาด และคนเจ้าปัญญานะครับ ในหนังสือเล่มนี้แบ่งเป็นเรื่องๆครับ เรื่องที่ผมอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เป็นเรื่องว่าด้วยการบริหารเป้าหมาย เพื่อนลองมาฟังและวิเคราะห์กันดู คนโง่มักใช้ชีวิตอย่างไร้เป้าหมาย จึงว่ายไปในโลกกลมๆ แล้ววนกลับมาที่เดิมต้องเริ่มต้นใหม่ร่ำไปสู่อนาคตที่ไร้ทิศทาง คนฉลาดมักตั้งเป้าหมายชีวิตยิ่งใหญ่ ท้าทาย จึงไม่พึงพอใจกับภาวะที่ตนเป็นสักที เพราะดูทีไรก็ยังห่างไกลเป้าหมายเสมอ คนเจ้าปัญญาย่อมมีเป้าหมายสูงสุดแห่งชีวิต และมีเป้าหมายน้อยนิด สานสู่เป้าหมายใหญ่ จึงมีบันไดแห่งความสำเร็จให้บรรลุเป็นลำดับไป ได้กำลังใจและหรรษาไปตลอดหนทางครับ นี่เป็นเรื่องของการบริหารเป้าหมายครับ แต่เพื่อนๆลองวิเคราะห์ดูครับ ในระหว่างที่เราเล่นเรียวนะครับ เราเป็นคนเจ้าปัญญาใช่ไหม มีเป้าหมายน้อยนิดครับ เราสร้างคลิปวันละ หนึ่งถึงสอง นาที ค่อยๆสู่ไปเป้าหมายใหญ่นะครับ เราฝึกฝนทุกวันครับ มันก็เกิดความชำนาญครับ แล้วก็จะเป็นบันไดแห่งความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายของเรา แต่ที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้นนะเรายังได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับ ที่มากดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ในคลิปของเรานะครับ แล้วเราก็จะทำให้เรามีความสุขตลอดเส้นทางของเราครับ ขอบคุณครับ